สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel ครับผม โอ้ลูกสาวครับ มาดูเนาะสาวปีใหม่ของเรา อันนี้อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านกับคุณแม่ครับ ยังไม่ได้ไปหาน้องดาวครับ วันนี้ สนุกกับกองดินใหม่นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ ขอบคุณมากครับ ดิวนะครับครับ นี่สั่งดินมาให้ครับ ขอบคุณมากๆครับ ผู้ใหญ่ใจดี นอนเล่นอย่างสนุกเลยนะครับ อากาศช่วงประมาณบ่ายๆนะครับผม หลับนะครับ โอ้ แพนด้าก็มาเล่นด้วยนะครับ หนูร้อนไหมครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ลูกสาวพ่อร้อนไหม ปลาโกนก่อนแล้วครับเนี่ย ส่วนแม่ต่ายเรากำลังกินน้ำอยู่นะครับเนี่ย ตอนเย็นแล้วก็จะมี พาแม่ลูกนี่ครับ อาบน้ำนะครับผม ตอนเย็นๆนะครับ นี่ อ่างอาบน้ำนะครับผม เปิดน้ำไว้ ให้สาวปีใหม่กับคุณแม่เล่นนะครับ ตอนเย็น ใสแจ๋วเลยครับนี่ โอ้โห ใสมากเลยน้ำ เดี๋ยวไปตามมาดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังกินน้ำอยู่นะครับ มาดูนะครับ สองแม่ลูกทำอะไรกันนะครับ ตอนเย็น โอ้โห ลงเล่นน้ำนะครับผม ดูครับ โอ้โห สนุกใหญ่เลยครับผม เล่นไปด้วยกินไปด้วยนะครับผม อ่างอาจจะไม่ใหญ่นะครับ ดู สาวน้อย กับแม่ลงได้คนละขาเลยครับผม วันนี้ร้อนมากเลยครับผม มาเล่นน้ำกับคุณแม่เย็นๆครับ มาแม่มาแม่หนูจะพาเล่นน้ำ โอ้แม่ขอกินก่อน กินก่อนกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวแม่พาเล่นรู้สึกว่าแม่และลูกจะพาเล่นนะครับ รู้สึกว่าดูครับ ใครจะเป็นคนลงอ่างอาบน้ำก่อน แม่ระหว่างแม่กับลูกนะครับผม นอนแล้วนะครับนอนแล้วครับหนูนอนก่อนแล้วแม่ อ๋อเย็นเลยครับสนุกเลยเย็นเย็นอากาศร้อนๆนะลงน้ำเย็นเย็นสดชื่น อืม น้ำไม่เปียก เปียกแต่ตูด ส่วนหัวไม่เปียก เล่นน้ำยังไงเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนอนแล้วนะครับน้องปีเรา โอ้ว่ายน้ำด้วย ส่วนคุณแม่กินอย่างเดียว โอ้ดีใจดีใจ อาบน้ำเย็นกับลูก โอ้คุณแม่ร้อนคุณแม่สอดแล้วอาบน้ำเองครับ
ตักน้ำตัก ก็ให้มาอาบน้ำน้ำเออนั่นอาบให้ลูกพร้อม เออ คลายร้อนนะคะคลายร้อนโอ้โหอากาศร้อนเออเออ เออเออเออ แม่ต่ายจัดเต็ม อาบดีๆตักแน่แน่แน่ต้นมะม่วงแม่ไอ้ต้นมะม่วงหัก อาบน้ำพุ่น เออ ตักอาบดีๆ เออนอนลงเอออาบบรรยากาศร้อนๆนะคะมาเล่นน้ำกับพี่ปีกับแม่ต่ายนะคะ เอาพี่ปีนอนลงเนี่ยลูกเร็ว พวน เล่นน้ำเย็นแล้วมี กิ่งใหม่กินหอมหูดลงไป เออนั่น แปนบ่บัดนี้งาไผ่ เอาลงพี่ปีลงลูกลง เร็ว
โอนเลยโอนน้ำเลย
บ่ฮ้อนตีแดดฮ้อนสิตายบ่พากันเล่นน้ำ แน่ต้นบักม่วงแม่ เอาไว้ถ้ากินหน่วย ก็ให้เล่นน้ำบ่ได้ให้เล่นกินต้นบักม่วง
มาเลยมา
แน่เร็ว
มา
ลงน้ำ
มาลงเลยมาเลยเอาไปเลย
เออ นอนลงนอนลง อืมแม่กับพ่อแม่
มาลง
หาแต่แนวกิน
มาลงดิ มาลง
นอนลงนอนลง นอนลงไหมลูกเว้ย
มา ว่าพอจะไปมัดอะไรไปเนี่ย เออ
บ่บ่บ่อาบเขาสิไปผูกแล้วเด้อสิไปเก็บผักติ้วแล้ว เร็ว บ่เล่นหรอวะ ป้าเฮาไปเก็บผักติ้ว ไปคันบ่เล่นก็ไปเล่นแล้ว มีแห้งแล้วพะนาเย็นแล้วพะนา เดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันที่ป่าผักติ้วนะคะผักติ้ว
ครับ วันนี้เราจะมาดูครับของฝากเพิ่งมาถึงนะครับมาดูข้างในเป็นอะไรนะครับมาดูกันนะครับ เป็นอหย่างเนาะ โอ้ โอ้ กระเป๋าครับผม กระเป๋าสวยๆครับผม
ส่งมาให้ไผใบนี้มีซื้อบ่ จากคุณพี่อะไร
จากคุณสิริวงศ์นะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งกระเป๋ามาให้ ครอบครัวน้องปีใหม่นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สายด้วย
มีเงินบ่ฮึบ่ มีบ่ ฮ่าฮ่า
กระเป๋าครับ ก็ขอให้มี
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้สงสัยของแม่สมค่ะนี่
อันนี้ของแม่สม ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ มีสองใบนะครับ สงสัยจะเป็นของคุณแม่และของคุณพ่อแน่เลย ใช่ไหม โอ้โห
แม่นแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้วของพ่อปีใหม่
อันนี้ของพ่อเสมนะคะ เพราะว่าท่านได้เล่นไลน์มาบอกนะคะ
โอ้โห
โอ้
สวยเทวะ
เอาหนังยางดีเลย
สวยจังเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี่สิริวงศ์นะคะ
โอ้โห
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเด้อค่ะเด้อนี่
ไปใส่โทรศัพท์ก็ได้
ให้ได้เงินเต็มกระเป๋านี่ รวยๆค่ะรวยๆทุกท่านทุกคนนะคะมื้อนี้มีไผถูกหวยบ่เนาะแม่สมฟันได้สามตัวเดียวพอเสมคัดลาบมาปลุกกันกลางดึกเฮ็ดคลิปให้วันนี้แม่คนกำลังจะได้เลขสามตัวเดียวแล้วว่ามาปลุกกันโอ้ยเลยคัดโศกคัดลาบเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามต่อกันเลยค่ะ มาค่ะตอนนี้เรามาถึงป่าผักติ้วด้วยค่ะนี่นี่นี่อันนี้คืองาที่เขาตัดลงมาแล้วค่ะนี่เขาเก็บบ่หมดเดี๋ยวสิมาเก็บดินเขาก่อนนี่นะคะ ดอกผักติ้วนะคะ ดอกซากุระดอกซากุระขาวขาวอกโลกเลย เก็บซากุระนะคะ สวยมาก มาเก็บเด่นเขาค่ะนี่เขาเก็บไปบ่หมดมาเล่มเอานี่พี่น้องนี่ไปไปสุบไปสุบไปฝากคนอยู่บ้านค่ะ คนอยู่บ้านกินดีนะคะนี่เขาชอบค่ะนี่คนอยู่แถวบ้านเขาชอบนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านไม่มีนะคะ มีอยู่แต่ที่นี่นะคะผุนลิงลิงลิงขึ้นต้นไม้ <laughs> ลิงขึ้นต้นไม้แล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเด้อพี่น้องมาเก็บผักติ๋วน้ำกันนี่งามๆกันนี่อืมเขาก็เก็บไปบ่หมดนะดอกขาวจานพานอยู่
กระหล่นตัว
ลิงลิงล่นกระซังมันจังเก็บอันนี้เอาถ้าตัดมันก็ล่นแน่ล่ะเนาะ
เออหล่นหมด
เออจงไว้มืออื่นมันแหงตาสีล่นคักเพราะว่าดอกมันบานแล้วไผโทรมาเนาะตอนนี้พ่อเต็มก็ได้ตัดลงมาแล้วนะคะนี่ดอกขาวเลยซากุระซากุระฟาดบอกยางงามพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมาเก็บน้ำกันเอาไปแกงใส่ปลาหรือว่าเอาไปซุปก็ดีค่ะนี่แม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งเมนูมาให้อยู่นะคะ เมนูไม่รู้ว่าจะทำเป็นหรือเปล่านะคะ เมนูผักติ้วนะคะ มามาเก็บน้ำกันพี่น้อง ลงมาแล้ว อันนี้มัน ดอกแดงตัวนี้นั่นเนาะ เก็บ
หากงานใหญ่ไปเลย
เย่ได้บอก
<laughs>
เขาก็หลุดเอาดอกมันนั่นตัวเนาะ
ยังได้สิได้เต็มกระตา
อุ้ย ไปเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็เต็มเอง
ยอดก็เอาเต็ม
เอาก็ได้ ดอกมันนั่น มันมันหล่นถิ่มหมด ช่วงนี้นานี่นาดอกผักติ๋วแล้วค่ะนี่ฝนตกห้ำน้อยนึงก็ได้แล้วดอกผักติ๋ว หากินง่ายค่ะอยู่นี่อยู่ไก่ป่า บู๊ยขาวอากหลาก เป็นหยังสิบ่ได้เต็มกระตา ดอกขาวอากหลากเลย
ได้ที่เต็ม
เดี๋ยวก็เต็ม ให้แม่เอฟซีเพิ่นเก็บซอย เนี่ย เอาก็เดี๋ยววางกล่องก่อนหาหมองหมอหมอวางกล่องก่อน ให้ได้ไปเก็บซอยกันค่ะได้เต็มกระตา เก็บ
มีจักดอก ดอกสีอื่นมีบ่
มันก็มีสีขาวสีเดียวนะเนาะ
สีเขียวสีอื่นบ่มีสี
โอ้
สีชมพู
อันนั้นก็ดอกไม้ละตัวนั้น
นี่
มันก็แม่นดอกผักติ๋วติเนาะ
จักแล้วเนาะ
อันนี้มันยังบานบ่ทันสุดนี่ มันยังจุ่มอยู่กับนี่
หาหาง่ายก็ไปหาเห็ดผึ้ง
โอ้ยบ่ต้องหมุนปลายากอะเนาะ
กินเป็นบ่เนาะ
หาเห็ดผึ่งไปหมุนปลาดิ
เคยกินจักเที่ย
หาเห็ดผึ่งเขาอุ้มแต่ละอุ้มจะว่าสิได้บ่ได้ อันนี้พอต้นก็แม่นได้เลยเด้ ดอกขาวอากลาก บ่ต้องไปหายากหาเมือง เฮ็ดก็บ่ได้หาเมื่อยคือกัน ว่าแต่มีง้อหลายๆย่างเข้าตลาดเดี๋ยวหลายปานใด
ไปหา ต้มใส่ปลาเสียบบ่น
แซ่บแล้วเนาะ
ไปหาอันปลายิสะโปรเจกต์บ่
เนี่ย
ปลาไหล
ไปแม่
พอใช้ลืมปลาหลายหลาย
เออเออ อันนี้มันดอกเหลวดิ ของ ของป้าอันน่ะแม่เลือดลักเก็บไปมีแต่ดอกงามๆขาวอากลากอยู่
คือกันนั่นล่ะ
บ่ของเพิ่นดอกใหญ่นำดอกขาว มันบ่แม่นดอกเหลว
ที่ต้น
มาบอกมาต้นใดบุนี่จักมาถือต้นบ่บุนี่
แม่อยู่ข้างไปเอาแต่แต่ปีกาย ตัวนั้นจะงาม
เพิ่นบอกว่าอยู่หม่องอันนั้นแหม
ดอกสีขาว
อยู่หม่องสระน้ำแหม สระน้ำหมองหมองเขาสูบน้ำมาใส่เพิ่นวะ
สระน้ำกับสระพุ่นตัวเนาะ
ก็นี่ล่ะบ่แม่นขี่รถไปอีกบ่ แต่ว่ากันนี่ห้อยเพิ่นมาเอาเด้อล่ะนี่ต้นนี้
ถ้าผู้ใดมาเอาดอกแม่เล็บเลย
บ่ ห้อยแม่เลิบนั่นตั้งแต่มื้อพุ่นมันต้องเหี่ยวแหม อันนี้ห้อยใหม่ๆอยู่ ห้อยแม่อ่ำนี่ มาเอา ดาเอ้ย เอาป้าน่ะลงป่าได้ออกมา
แกงเป็นบ่นี่แม่
ฮะ
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องลองเบิ่งเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดหยังก็ ซุปสิ
ซุปซุป
ซุปใส่หยังนี่
ซุปใส่หม้อตำใส่ครก
โอ้อยู่ตำใส่หม้อใส่ครกมันไปตากินได้บ่มันไปเบียด
บ่เบียดอก เฮ็ดให้กินก็กินไปเลย
เกิดมาบ่เคยกินจักเที่ย
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
เคยแต่เก็บไปให้ผู้เฒ่า
คุณเมียเฮ็ด
ถ้ามึงมื้อแลง ตาไปแกงมื้อแลงบ่สิครับนะ
สิทำเลย ต้นนี้บ่บ่ได้เป็นกระตาย ผู้เฒ่าเพิ่นกินดี
ผู้เฒ่าใด
เฒ่าอยู่บ้าน เฒ่าเสมหูกินบ่
บ่เก็บบ่เคยกิน เคยแต่เก็บไปให้ผู้เฒ่า
เก็บไปฝากผู้เฒ่าอยู่บ้าน เออเอองามไม่ถือกันนี่
จับออกวะเนาะ
โอ้
ทำนี่ได้คาบหนึ่ง
ฮะ อุ้ยย้อนนี้มันถือกระตานี่แม่ล่ะเนาะ อันนี้ย้อนบ่ถือกระตาเว้ยล่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ ช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณน้องมากนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย